ครับพี่กบสวัสดีครับ อันนี้จะเป็นเหรียญเสมาประจำตระกูลนะครับ เป็นเนื้องอชุบทอนะฮะลงยาเขียวนะครับ ในรุ่นนี้นะครับที่เป็นเหรียญเสมาประจำตระกูลเนี่ย อันนี้จะเป็นตอกโค้ดตระกูลเศรษฐีอยู่ด้านหลังนะครับ ในรุ่นนี้จะมีที่เป็นลงยาเขียว ลงยาน้ำเงิน แล้วก็ลงยาแดงนะฮะนั่นคือลงยาน้ำเงินนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้องอนะครับ งอแท้เลย แล้วก็ชุบทอนะครับ แล้วก็ลงยาเขียว จัดสร้างขึ้นมาทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ด้านหน้าหูห่วงข้างในเนี่ยที่เป็นหูห่วงตันเนี่ย ก็จะตอกโค้ดรอเรือไว้ก็คือความหมายก็คือร่ำรวยนะครับ รอเรือนี่คือร่ำรวยนะนะครับ อาจจะดูไม่ชัดหน่อยเพราะว่ามันอยู่ใน เลี่ยมกันน้ำนะฮะเลี่ยมเก็บผิวไว้เลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะพี่นะครับ อันนี้มีกล่องเดิมให้ด้วยนะนะครับ มีกล่องเดิมให้ด้วย มาดูหน้าพระกันครับ จมูกก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จมูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เป็นเหรียญเสมาหัวโตนะครับ เสมาประจำตระกูลนะครับ ปีห้าสี่นะครับ อันนี้นะฮะ แล้วก็ลงยาเขียว ข้างหลังนะครับ พลิกมาก็จะเห็นเป็นคำว่าตระกูลเศรษฐีนะครับ ตามชื่อเลยก็คือเหรียญเสมาประจำตระกูลนะครับ ต่อโค้ดตระกูลเศรษฐีไว้ตรงนี้ แล้วก็เป็นโค้ดฮกนะครับ เป็นภาษาจีนนะ แปลว่าความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เลขเก้าไทยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นตัวนะ อาจจะดูไม่ชัดหน่อยนะพี่ๆนะครับ อ่ะนะฮะนี่นะฮะคือลงยาเขียวสร้าง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ แต่ถ้ามีหมายเลขโค้ดกำกับไว้เหมือนที่พี่พี่โอ๊ตนิมนต์ไป นั่นคือชุดกรรมการจะสร้างสามเหรียญ แต่ว่าจะเป็นเนื้องอเฉยๆ ไม่ได้ชุบทอนะครับ แต่นี่จะเป็นแยก จะเป็นแยกที่เป็นลักษณะกล่องแบบนี้ อันนี้พาราออกวัดพี่ๆ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะเป็นกล่องลักษณะนี้ครับ ก็จะระบุไว้ว่าเป็นหลวงปู่ทวดประจำตระกูล เนื้องอชุบทอลงยาสีน้ำเงินนะครับ วัดห้วยมงคล ปีห้าสี่ แล้วก็มาดูกล่องข้างใน กล่องข้างในก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่สีชมพู